สวัสดีครับ นี่คือ BU Theatre News นะครับ ผมนายจตุรพรทองจิตครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับภาควิชาศิลปะการแสดงของเรามีข่าวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ก็คือนะครับละครเวทีเรื่อง Pippin นะครับวันนี้ได้เปิดแสดงเป็นวันแรกแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ
ทุกทุกสิ่งมีฤดูกาลทุกสิ่งมีวันที่ดี คล้องจองต้องกันสัมพันธ์เหนือเหตุผลใดที่มี เสือแสนร้ายอาศัยในป่าปลาว่ายไปในวารี ใหญ่เราไม่เคยจะมองกันที่ใดเลยสักที
สำหรับละครเวทีเรื่อง Pippin นี้นะครับเราจะเปิดแสดงอีกแค่วันเดียวคือวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคมนะครับรอบบ่าย 2 และรอบ 6 โมงเย็นนะครับใครที่ยังไม่ได้สำรองที่นั่งสามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับแล้วพบกันครับบ๊ายบายครับ